ปืนนั้นมันดี
อาวุธใหม่เออดีจังพี่
ปืนใหญ่
เวลาได้ดี
สตองเจ็ตอาร์มสตอง
ไม่ต้องเหวี่ยงด้วย
เฮ้ยไม่เหวี่ยงแล้ว
ก็เป็นเรื่องดีไม่เหวี่ยงแล้วอ่ะ
เหมือนเราแค้นนะ
ไม่เหวี่ยงก็ดีไม่เหวี่ยงก็ดี
ใช่เหรอใช่เหรอ
เออเขียวๆอ่ะ
เราได้เอากระทะมาปะไม่ได้เอากระทะมาใช่ไหม
ไม่
กดเหวี่ยง
ไม่ได้เอามา เฮ้ยเย็นนึกว่าหิว
อะไรวิ่ง
ทำแตก
อุ้ย
ส่งมาเลยส่งมาเลย
ตัวอะไรตัวอะไร
กบ
ส่งมาเลย
กบ
เงินมันเหลือ
กบ
มีกบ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 
เชี่ยมึงพูดอะไรวะ
ไอ้เด็กเหี้ยที่มีปืนมันไม่สู้กบไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมันกระโดดข้ามเหวได้
พี่พูดอะไรวะ
มีกบ
กบ
เจ็ดไล่มาเจ็ดไล่มา
ช่วยด้วย
กำลังวิ่งหนีกันมาอยู่
เอาปืนไป
เจ็ดไล่มา
ไอ้คีนบอกเอาปืนไปไอ้คีนบอกเอาปืนไป
เจ็ดไล่มาเจ็ดไล่มา
พี่เจ็ดวิ่งมาได้ปะอยู่ไหนอะ
ไม่ครับ
อยู่ไหน
อยู่ห้องนู้นกบอยู่ห้องนู้นกบอยู่ห้องนู้น
อ๋อ
นั่นนั่นไล่ตามมา
sniper เราไม่สู้กบ
ในอำเภอเราทิ้งปืนแล้วเพื่อน
โยแย่ที่ผ่าน
ในอำเภอบอกว่าเอาไปเลยเอาไปเลย
โอ้ย
โอ้พี่หัวใจ
เลยกบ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 เอาทองนี้ทองนี้
เลเซอร์เลเซอร์ข้างหลังพี่เบนซ์เลเซอร์ข้างหลังพี่เบนซ์
ปืนกูกระเด็นไปไหนแล้วเนี่ย
เออ
ไอ้เฮียเดียตายแล้ว
ได้ยินเสียงพี่เบนบอกว่าไอ้เฮียตายแล้ว
ได้แล้วเดียไอเดียตาย
กูหิ้วไม่ไหวอ่ะเพื่อนต้องรอพี่เบนมาแต่กูไม่มีเลย มูลค่าเหลือแค่1,200ไอ้สัส เยี่ยใจการพวกคุย
ปืนอยู่ไหนวะ
เรียบร้อยแต่ไอ้สัส กูว่าแล้ว
พี่เบนมีลูกปั้นควาย
ให้ลูกปั้นควาย
พี่เบนหิ้วควายหน่อยดิ
อยู่ไหน
พี่
ทางขวาเลย
หม
ดแล้วหมดแล้ว
โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเยี่ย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 
คอมโบอะไรเนี่ย
อันนี้อะไรวะเนี่ย
พี่เดี๋ยวระวัง
มือแพ้มันแท้เหรอ
แม่ชีอยู่บนพี่
เดี๋ยวต้องไป
หมดแล้วเหรอ
ปืนหมดแล้วพี่
แบบลูกแก้ว
อยู่ดีลบก็วิ่งกันไปข้างบนอีเหี้ย
ขึ้นไปข้างบนนะพี่ระวัง
เฮ้ยลบลงมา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 
อ้าว
ตายปะยัง
ตาย
เราอยู่ด้วยกันเหรอหรือพี่เดียตายก่อนน้อง
พร้อมกันเหรอ
แม่งเงย
เจออะไรวะเนี่ย
พี่เบนหัวน้องเหรอพี่เบนพี่เบนหัวน้อง
ระเบิดนะผมวางหนักเลย
พี่เบนเลือก
ก่อนจะไม่ได้ใส่
หัวน้อง
ส่งเลยส่งเลย
พี่เบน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 เร็ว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 ปั๊บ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 
ลาก่อน
ที่หมดแล้วพี่
ไม่นะไม่ทันไม่ทันไม่ทันลาก่อนทันปะอุ้ยทัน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 โอ้โห
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยพี่เบนเกือบทอดทิ้งน้องแล้ว
โอ๊ยแต่คือ
โอ้ก้อยแม่งโดนไอ้นี่ซ้ำอีกรอบเดี๋ยวจะเชื่อ
เอ๊ะ
ใครอะไหนนี่
ไข่ใหญ่ขอไข่ใหญ่อย่างนั้นเลยโอ้โห
โอ้โหไข่ใหญ่จริงที่ไข่เบลเลอร์เลยแฟน
โอ้
ไข่โคตรใหญ่
เอ้ยกูข้องใจกับคำว่าอู้หู
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
กูข้องใจกับคำว่าอู้หู
คิดมากนะพี่
รอเฮียอะไรกัน
เดี๋ยวต้องมีสักคนโดนแหละผมว่า
น่าสินะ
ไปดีกว่า
อ้าว
เย็ดแม่เลยมึงตามพี่ตาม
หลบอยู่ในไอ้เนี่ยพี่หลบอยู่ในใต้เก้าอี้ก็โดนอ่ะแม่งตายเฉย
นึกว่าพ้นอยู่ตรงไหนวะ
ฮะ
อยู่ตรงไหนวะ
อยู่ตรงไอ้ห้องหันหันนะแฟนโอ้โหเหี้ยพวกผีแม่งโคตรเดือดโคตรเอาโคตรอันตราย
ไหนไหนไหนตรงมาตรงมา
ไปไปอยู่ไหน
ข้างบนหัวมึง
เอาไปเอาไปเอา
ไปเลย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 
โอเคโอเค
อุ้ยอุ้ยพี่เมื่อกี้น้องโดนอะไรอ่ะเมื่อกี้น้องโดนอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยนม
แต่เห็นหน้าเมย์อยู่ที่เราเออ
รู้หรอ
ไม่รู้แฟน
What the fuck bro
ยังเด้งอยู่ผมก็ยังเด้งอยู่
อ๋อเห็นแล้ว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 
เอ้ยหยิบไม่ถึงอ่ะหยิบไม่ถึงหยิบไม่ถึง
ตัวอะไรอ่ะ
น่าใจนี่แฟน
แล้วหัวสีแดงนะของพี่เดียหล่นลงมาหรอวะอะไรอ่ะ
น่าจะไอยูริมั้ง
ไอ้เชี่ย
พี่เล่นอะไรกันวะ ถามจริง
เฮ้ยอาจจะไม่ใช่ยูริ
น่าจะโนมเห็นโนมแล้ว
อ๋อเห็นโนมเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ย
ฟัก
โน
คือกูอะโดน damage แน่ๆเอ้ยอาจจะยูริแฟน
หยิบไม่ได้ว่ะก้อย
อ๋อเหรอ
เนี่ยเพราะว่าหัวน้องแม่งติดไฟฟ้าด้วย
มันเด้งแบบ
เออนั่นดิแล้วสูตรน่าจะยูรินะ
โหลุงมาอีก
เออนี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยล่วง
เฮ้ยไอ้เจ้ย
เฮ้ย
อ้าว
แม่งเอ้
โอ้
ย
มึงกูโดนยูริทำ damage แล้วกูเลยร่วง
อ๋อนึกว่าเดินหล่น
เหี้ย
ไม่ใช่ ไอ้เชี่ยแล้วข้างบนหัวมึงเมื่อกี้มีเป็ดมีโนมมียูริ โคตรเยอะ
อุตส่าห์กำลังจะหยิบได้แล้ว
เออ
ลื่นเลยดิ พื้นมันลื่น
แม่งเอ้ยชีวิต
โอ้โหพี่
บอกผมทีว่าดอกแรกพี่เจตกเอง
เออเออเออพี่อันนี้พี่ตกเองพี่ตกเอง
เออกูน่ะไปอย่างดีเลยฮัลโหล
<laughs>
ไอ้เหี้ยหันหรือหันสัส
ให้ตาย
เฮียพี่เพชรยิงลุงพี่เพชรยิงลุง
ไหนดูดิ
เออไอเซลไอเซล
เออพี่เพชรบูลุงอยู่เออ
เอ้ยไอเซลเก็บไปหนึ่งเก็บไปหนึ่งเอามา
นี่พี่เพชรพี่เบนก็อยู่กับลุงเอ้ยถือระเบิดถือปืนแล้วว่ะ
เฮ้ยเอาไปเกม เป็นกำลังจะโยนระเบิดเฮ้ยแต่ข้างหน้ามีพี่เพชรอยู่น่าจะคุยอยู่
เอาว่ะ
ยิงไปแล้วพี่
จะไม่ระเบิดกันเองใช่ไหม
อ่ะเจอกันเองละ
อีกอันหนึ่งพี่อีกอันหนึ่งยิงสวยโอ้ย
อุ้ย อุ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เลือดเท่าไหร่วะน้าพี่เพชรอะ
น่าจะ120
โอ้ยตายแล้ว
ลุงมายิงนัดละ100อ่ะ
อ๋อ โหเกือบตายอยู่นะ
ปอดปอดเหมือนกันเฮ้ย
อุ้ยไม่ตายว่ะ
เป็นใส่เป็นซับ เออ
เออ
เอามาเฮ้ยเฮ้ยปืนไหลปืนไหลปืนไหล
เอา ปืนแม่งลั่นเอง
ที่ใส่ เป็นที่ใส่
เดี๋ยวหยิบไปเลยก็ได้หยิบมือใช้มือหยิบ
ไม่สงสัยเหรอเพื่อนหายไปไหนหมด
พี่เบนน่าจะรู้แล้วนะ
เราเหลืออยู่กันสองคนนะที่เหลือตายหมดแล้ว
อ๋อนี่ไง
พี่เบนเอาที่เช็คมาแล้วเนี่ย
ต้องไปหาหัวพวกมันเนี่ย
คนแย่เลย
พวกกูดูเป็นตัวถ่วงสุดๆ
ไอ้เหี้ยอย่างชอบ
เดี๋ยวส่งเท่านี้ก่อนก็ได้แล้วเข็นรถไป
อ่ะ
อุ้ย กูเอง
โน
<laughs> ส่งมาเลยส่งมาเลย
กูถามจริง
นั่งมัน
อย่างที่
เออ ชีวิต
เยี่ยมไปเลยวะ
นั่นแหละพี่เพชรมาถูกทางแล้วพี่เพชรมองลงไปหน่อย
ดูจอพี่เพชรด้วย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เห็นปกป้ายก่อน
เอ อหัวกูก่อนเลย ไม่อยากเกิดเลยว่ะขี้เกียจวิ่ง
เกิดครบอ่ะ
ครบพี่ มาแตกกันห้องนี้อีกแล้ว
ใช้คำว่าอีกแล้ว
ขอโทษได้ไหมล่ะ ยังไม่เห็นหัวคีนกับหัวพี่เลยอยู่ไหนวะเนี่ย
เห็นแล้ว
ไหนวะ
เห็นลงไว้ซ้ายมือเนี่ย มุมห้องเลย
<laughs> อยู่ด้วยกันเลย
โอ้โห
เออ ให้ตายเถอะ
I love
อ้ายเลย
love her
แต่
ยกแพ็คครับพี่
ยกแพ้อย่างนั้นเหรอ
เหมาเหมาตี
แล้ว คือไปตายตรงที่เก็บยากทุกหัวเลยนะ
ซื้อหนึ่งแถมสองพี่ <laughs> คิดอะไรมาก
หรอ
มันกำลังลงมา
เออ
เออพี่เบนมาพี่เบนมา
ยิง เอ้
เออ
ย เฮ้ยตายตายตาย
ตังตังตัง
เรียบร้อย
เก่งว่ะ
ยอม
pro player สองและกิกกี้อีกสาม
เออ
อืม
ตอนแรกเมื่อกี้24
พี่มาคนเดียว
ผมว่าพี่เจดอยากได้ทุกวันทำเพื่อนตายทั้งทีม
อันนี้ไม่เถียงเลย
<laughs>
ไปเตรียมตัววิ่งพวกเรา
เตรียมตัววิ่ง
พร้อม
ผมขึ้น
นี่อันนี้เลยเหรอ
เว้นบอกจน
<laughs>
ลงจีดูเหรอ
ตี
ฟ้องฟ้องพี่เบนซ์ ฟ้องก่อนเลย
เดี๋ยวค่อยไปฟ้องในเรือวิ่งก่อน
เฮ้ย ไปเขาเจอ
วิ่งก่อนดิ
กลับมาแล้วครับกลับมาแล้วครับ
มีเรื่องฟ้องมีเรื่องฟ้องพี่
เจ๊กระตึกเจ๊กระตึกเจ๊กระตักเจ๊กระตัก
เย้ว่าแต่ฟัก
มีเรื่องฟ้องพี
ตอกแตกตอกแตก ฟ้องฟ้องฟ้อง
่
เดี๋ยวค่อยฟ้อง
โอ๊ย
เดี๋ยวค่อยฟ้องอย่างนั้นเลย
ระวังโดนนมตีเด้อพวกเลือดหนึ่งพวกเลือดหนึ่ง
ลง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 
ลุง
ร้อยเรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
ลุงลุงเดียวกันเลยลุงเดียวกันเลยแม่ง
เสียงก้อยมันเข้าไมค์กูไอ้สัตว์แล้วลุงไม่เห็นไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลย
ขอโทษไม่รู้ ขอโทษ
โคตรเหี้ยเลยไอ้เหี้ย
ลาก่อยนะ
โคตรเหี้ย
ขอโทษขอโทษ
มีเรื่องฟ้องของเรื่องนะ
ถือว่าเจ้ากันนะพี่นะ
<laughs>
จะไม่ช่วยพี่เจดเนี่ยกูตาย เพราะกูตาย
ง่าย
เหี้ยระยำใช่ไหม
มีลุง
ตัดตบ นี่มันอะไรกันเนี่ย
อีพวกกิกี้
โคตรเหี้ยเลยกำลังสนีเลยแฟนแม่งหัวเราะอ้างแล้ว
เราสองคนอย่างเงี้ยว่ะเพชร
เฮ้ย
ชุบมาตายห่าหมดอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
แล้วเราเอาหัวเขาพี่
เหลือจะเชื่อ
เหลือเชื่อจริงไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรไม่ทันได้อันนี้หัวเราะได้ไม่ต้องการแล้ว
แล้วมันยืนอยู่ตรงเนี้ยนะ
ยิงเลยเปล่าเออยิงเลยเปล่ายิงเลยเปล่าหรือมันจะไม่ตายวะ
ต้องยิงแล้วพี่
น่าจะไม่ตาย
จ่อจอ นี่ไงนี่ไง
เอ
เออ
ตายปะวะเอ้ยตาย
อ
ตายตายตาย
ด้วยตายด้วย
ตายตายตาย
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วต้น
ตายตาย พี่เพชรตายแล้วเหรอ
พี่เพชรตายแล้วเอ๊ะ
หลุดป่ะ
หลุด
หลุดพี่เพชรหลุด
เพราะพี่เพชรไม่อยู่ในนี้
อาทิเซลหลุด
ชิบหายแล้ว
หายแล้ว
อ้าว
อ้าว
อุ้ย แล้วมีตัวกำลังมาดิทั้งนั้นนะ
อืม ลุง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 พี่เพชรโดนพี่เพชรโดน
ยังอยู่ยังอยู่
โอ้ยเสียววะ เลือดพี่เพชรไม่น่าถึง100แล้วอะ
no
พี่เยอะแล้ว
นัดเดียวน่าจะตายเลย
พี่เพชรหายไปเลย
ไอ้เหี้ยไอเซลหลุดเฮล
ไอ้เหี้ยโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหชีวิตพี่เบน
สู้ๆนะพี่
แต่พี่เบนเคยรอดในสถานการณ์อย่างนี้ เอาจริงแค่เอาตัวรอดก็จบแล้วป่ะ
จริง
ถ้าเลือกเลยเออแค่วิ่งไปก็ตลอดแล้วนะ
เออเอาแค่วิ่งไปก็พอ
ยังไม่รู้ว่าพี่ เอ๊ะแต่เปิดน่า
เออเปิดแถบนั้นจะรู้แล้ว
เออน่าจะรู้ว่าหลุด อุ้ย โอ้ดีนะมีรางบังเออมีรางบังดีนะ
อ๋อชักปืนก็มีเสียงไง แต่สู้จริงเหรอพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนึ่งที โอ้ยเอ้ยเอาว่ะ
เอาว่ะ
ไอ้เชี่ย
น่าจะหาหัวพี่เพชรแน่เลยไม่รู้ว่าหลุดเปล่าอาจจะคิดว่าตาย
เออ
พี่ไม่ต้องหาพี่เบนไม่ต้องหา
กลับไปเลยพี่เบนกลับ
แย่แย่แล้ว
อุ้ยมีลุงอีกตัวหนึ่งด้วยว่ะ อยู่ข้างหลังพี่เบนเว้ยนี่ไงหลุดไปแล้ว
นี่ไงแล้ว
ไม่เห็นนะดิไม่เห็นนะดิไม่เห็นไม่เห็นพี่เพชรไม่เห็น
สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้มันเห็นลุง ลุงไม่เยอะมากพี่
โอ้ ยพี่เพชรหล
ไอ้เหีุ้ยตัว
ด
ไอ้เหี้ยตัวนี้แม่งวิ่งมาตามกู
ลุงแม่งเยอะจัด
แม่งมีลุงสี่ห้าตัวเดินมาพร้อมกันพี่
เออ
จะบ้า
โน พี่เพชรหลุด
เฮ้ยไข่
เย
เอ้ คาถา
เฮ้ย
<laughs> คาถาอินเตอร์เบส
เซปเตอร์
เอ้ยเอ้ย
กันดิเซนเตอร์
เหี้ยเอ้ย เหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โห
มงกุฎเลย
ไม่ได้มงกุฎเลย Deltoro
เศร้า
เย
ตายกันหมด้ละ
ไอ้เหี้ยกูก็หาดูว่าแม่งตาย
อ้าว
ใช่ใช่ใช่พวกน้องตะโกนบอกพี่อยู่ว่าพี่กราฟพี่เพชรโลดพี่เพชรโลดกราฟ
ฮัลโหล
ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามึงตายเพชรกูก็หาหัวมึงอยู่
พี่พี่คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้เว้ยพี่เจดแม่งอยากได้ถ้วยไอห้องเวรนั่นน่ะแล้วพี่เจดแม่งก็พยายามลงไปหยิบแล้วสุดท้ายพี่เจดก็ลื่นร่วง
<laughs>
<chuckles> ไอ้คีนก็พยายาม save หัวพี่เจดน้องก็เดินไปเออเดี๋ยวช่วย save ไอ้คีนส่งมากูหยิบหัวพี่เจดปุ๊บเซเนต้าแม่งมาข้างหลังทำกูร่วงฟิว <laughs> แล้วหลังจากนั้นคีนก็พยายาม save หัวน้องพอ save หัวน้องเสร็จปุ๊บไอ้คีนร่วง อนาถมากทุเรศ
กูเดินลงมาแม่งมีไปสามหัวกองกันอยู่
แล้วก็มีฉากกลับในพี่
โคตรเหี้ยฉากกลับอ่ะ กูไม่รู้แบบว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างแต่คือแบบกำลัง sneak เลยเว้ยแล้วก้อยตายแล้วก้อยแม่งหัวเราะแล้วเสียงหัวเราะแม่งเข้าไมค์กูแล้วกูแบบ
เออ
แล้วลุงแม่งแบบฮ่าแล้วก็ยิงกูเลยแบบเฮ้อเออ โคตรเหี้ย
อันนี้โคตรแย่เลย
แม่งเลย
<laughs>
พยายามใช่ไหม
กูก็ว่ากูได้ยินเสียงหัวเราะใคร
หัวเราะก็เอดี
<laughs>